ผัดพริกก่อนนะจ๊ะ ผัดพริกให้หอม ผัดพริกให้หอม พริกที่ตำใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใส่กระเทียมหัวหอมแดงนะจ๊ะ หอมเห็ดแบบนี้หอมได้จ้ะ ผัดแบบบ้านเฮาได้จ้ะขัวเนี่ยเอิ้นขัวเนื้อเนาะบ้านเฮาเนาะแต่ภาษาไทยเพิ่นจะเอิ้นผัดนะจ๊ะผัดกับขัวอันเดียวกันนะจ๊ะความหมาย ความหมายเดียวกันแต่เรียกคนละอย่างซื่อๆนี่จ้ะอยากให้แซ่บก็เฮ็ดจังซี่ได้จ้ะเด้อ ผัดพริกให้ฮ้อนก่อนให้มันให้นั่นก่อนให้เหลืองให้หอมก่อน นี่นะจ๊ะ แซ่บแซ่บขัวเนื้อจ้ะเนื้อ ใช้เวลาหน่อยนะคะ ให้พริกหอมๆสักก่อนเนาะจ้าเนาะ ให้พริกมันหอมๆก่อนค่ะ ขันบ่หอมมันขันพริกบ่ เครื่องปรุงของเฮาเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็พอนั่นแล้วนะจ้าเครื่องปรุงของเฮาก็มีน้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอยชูรสรสดีจ้า นี่ เนื้อ ผัดเลยจ้า พริกก็พอดีแล้วนะจ้า แม่สิผัดให้เบิ่งเด้อ โอ้ยเป็นแต่แซ่บนะจ๊ะเนาะ ผัดให้มันเข้ากันดีๆ ให้เนื้อมันสุก ไฟแห้งหลายกับพรไฟมันจะน้อยนะจ๊ะเนาะ จ้าเอาเอาเครื่องปรุงใส่ได้นะจ๊ะเนาะเอาผัดแห้งแล้วนะจ๊ะ พอดีแล้วเอาเครื่องปรุงอันนี้ก็คืออ่าน้ำมันหอยน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวชูรสอยู่ในนี่หมดนะจ๊ะเนาะใส่เลย ไปเลยผัด โอ้เป็นแต่แซ่บนะจ๊ะเนาะ เป็นแต่แซ่บ หมุนไวขึ้นอีกจังน้อย อันนี้ก็มาในน้ำไม้ดองใส่นะจ๊ะ เอาผัดเข้ากันกับพริกแล้ว น้ำไม้ดองใส่เลยจ้าน้ำไม้ดองนี่น้ำไม้ดองสับนะจ๊ะ น้ำไม้ดองเขาก็ ล้างน้อยนึง ใกล้สิแล้วเลยเด้อจ้า นี่สุกแล้ว ผัดเนื้อของเขาก็สุกแล้วนะจ้าเนาะนี่โอ้ยน่ากินนะจ้าเนาะ คนๆน่ากินจ้าแต่นี่แม่ก็สิเอา ก้อนเจียวขึ้นเนาะ นี่ นี่แม่ก็สิเอาใบกะเพราใส่นะจ๊ะเนาะ ใส่ไปเลย สุดท้ายแล้วเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ก็สิมีแต่แล้วนี่เสร็จแล้วอุ้ยเป็นตาแซ่บนะจ๊ะเนาะ อืมดูสิคะ เพื่อนๆอยากกินบ่จ้าเฮ็ดน้ำเด้อจ้าเด้อ ผัดเนื้อ หน่อไม้ดองใบกะเพรา อร่อยมากๆเลยนะคะเฮ็ดบ่ยากเลยจ้าเฮ็ดคือแม่เฮ็ดนี่ล่ะ เออตำพริกใส่หัวตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่ ไอ้ กระเทียมหัวหอมผัดลงไปแล้วก็ผัดใส่เนื้อนะจ๊ะเนาะ นี่ เอาเนื้อลง ผัดพริกให้เหลืองแล้วก็เอาเนื้อลงแล้วก็ ผัดเนื้อใส่ให้พอมันหมาดแล้วเราก็ เอาเครื่องลงใส่ปรุงปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็หน่อไม้ดองใส่นะจ้ะสุกแล้วก็บัดสุดท้ายเอาใบกะเพราโรยนะจ๊ะเนาะเสร็จสับจ้ะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ เฮ็ดน้ำด้วยจ้าทุกๆคน แม่ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละจ้าเบิ่งคลิปต่อไปอีกเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้า